นี่นะครับ
อืม
อาหารที่รีเออโรงแรมนะ นี่เป็น ร้าน ใช่ไหมมีคน
แต่ห้าโมง
บรรยากาศภายในร้าน เดี๋ยวไปรออาหารดิเดี๋ยวอาหารก็มาเลย ติดตามนะครับ โอ้ยายผมได้ก่อนคนแรกเลยโหทุกคนผมสั่งเป็นสเต็กนี่แหละ ผมไปก่อน อืมลองสเต็กกันครับผม อืม อันเนี้ยมันเหมือนมันบดแต่ว่ามันไม่เหมือนมันบดนะ อันนี้ก็เป็นสลัดสลัดเนี่ย กินเดี๋ยวกินก่อนนะครับเมนูใหม่มาเลยนะครับ เออไปลองกัน
กินได้ไหมล่ะ เอาผัดซีอิ๊วนี่
เออเออเออ
เอาเดี๋ยวผัดซีอิ๊วไปดิเอา
อืม จิ้มเลยจิ้มเลย อืมบาเก็ต จุ่มเข้าไปเลยครับ คำโต หมดแล้วนะครับ เอ้ยกินเสร็จแล้ว จุดที่สองที่เรามาก็จะเป็นเออสนามเด็กเล่นแหละมั้ง อ้าว หาที่อื่นเล่นดีกว่าไหมเขาบอกเขาบอกก็ถ่าย นี่นะครับเป็นเป็นชิงช้า ชิงช้าเอ้ยเล่นก่อน ได้เวลาเดินทางกลับโรงแรมแล้วใช่สิไป
ใส่ได้